เป็นเรื่องส่วนตัวของสมาชิกทั้งสิ้นนะคะว่าจะรับแล้วไปขายให้ใคร
ไม่แต่ทีนี้มันก็มันก็มันก็มาโยงกันว่าถ้าเพราะถ้ามันขาดตอนปุ๊บเงินก็ส่งไม่ได้
ก็ไม่ทราบเขาค่ะ
ถูกไหมฮะพอสมาชิกเขาก็ถามว่าไอ้งวดที่ยามที่ยี่สิบสี่เนี่ยทำไมมันหายไปได้ยังไง
เดี๋ยวจะพึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อน
ใช่ไหมฮะตอนนี้ถูกไหมฮะเพราะว่ามันมันมันหายไปยี่สิบสามกับยี่สิบสี่เขามองว่าสหกรณ์เนี่ยไปให้กับ คนเดินที่เป็นสายของสหกรณ์เอาไปขายให้นิกกี้ก่อน
อ๋อไม่ค่ะเรื่องหวยเนี่ยสมาเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยสมาชิกเป็นคนมารับเองจากสหกรณ์
คือคือเราตัวสหกรณ์เองไม่มีสายนะ
สหกรณ์ไม่รู้ว่าเขาเอาลอตเตอรี่
มีแต่สมาชิกเอาไปรวบรวม
เออเขาจะไปไง
เนี่ยไปใส่
กันเอง
ก็ไม่ทราบใช่ไหมฮะแต่คราวนี้เขาถึงบอกว่าเอ๊ะงวดยี่สิบสามกับยี่สิบสี่นี่มันหายไปได้ยังไง
เขาจะเอาไปให้ใครก็เป็นเรื่องของเขาค่ะ
มันก็ไม่หายนะครับมันก็
ไม่ได้หายค่ะก็
ก็ไม่ได้หายแต่ว่าหมายถึงว่าคือจ่ายไปให้เขาก่อนไง
สมาเรามี ค่ะเรามีเอกสารหลักฐานว่าสมาชิกรับไป
แต่ว่าไอ้คนนี้คงเงินขาดตอนไปกับกับนิกกี้ไง
อันนี้เราไม่ทราบค่ะแต่ว่าในส่วนที่สหกรณ์รับผิดชอบเนี่ยคือเรามีเอกสารหลักฐานว่าสมาชิกมาเป็นคนรับลอตเตอรี่จากเราไป
นี่ไง อืม
ส่วนสมาชิกจะนำไปขายให้ใครไปมอบให้ใครนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของสมาชิกทั้งสิ้นค่ะ
ก็สมาชิกเขาไม่ยังไม่เคลียร์เนี่ยว่ายี่สิบสามเขาจะให้ผู้จัดการรับผิดชอบอะผู้
เราก็ห้ามไม่ได้
อ๋อ
จัดการรับผิดชอบไหมฮะ
โอ้รับผิดชอบไม่ได้กับผู้จัดการไม่ใช่คนรับหวยเขาค่ะ
เพราะเราไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไปเราจะนี่
เรามีหลักฐานว่าเขาเป็นใครเป็นคนรับไปก็เจ้าตัวเขาเป็นคนมารับเองค่ะ
อืม
ก็อยากจะให้คุยประเด็นกันก่อนแล้วค่อยค่อย
ส่วนเขาจะไปมอบให้ใครยังไงเราไม่รู้ค่ะ
ค่อยค่อยไอ้
นะฮะ
ค่อยค่อยค่อยถ่ายภาพค่อยทำเป็นข่าวคุยประเด็นกันก่อน
ครับครับ
นี่ตอนนี้นิกกี้แถลงแล้วมั้งคะก็ต้องไปถามนิกกี้อะค่ะ
อืม อืม ก็บอกว่า บอกว่าตรงนี้ก็ให้ไปถามผู้จัดการดูว่ามันเป็นข้อเท็จจริงยังไงครับ ก็เลยก็มาต้องมาถามนะฮะ
ไม่จริงค่ะ
อ่า
คือสามารถตรวจสอบได้เลยคือข้อเท็จจริงทั้งหมดนี้เราตรวจสอบได้อยู่แล้วค่ะ
ครับ
ยอดยอดยังว่า รับต่อมือจากสมาชิก
คือตัวหนูเองเนี่ยหนูไม่เคยไปรับลอตเตอรี่ต่อจากมือสมาชิกกลุ่มนั้นไงคะค่ะสมาชิก
อ๋อใช่เพราะว่าทำเองไม่ได้มันผิดกฎหมาย
ค่ะใช่ค่ะ ไม่นะคะคือจริงๆเนี่ยสมาชิกเวลาเขามีปัญหาเขามาปรึกษาเราเขาก็ส่งหวยคนนี้คนนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ที่สมาชิกพูดแล้วที่ผู้จัดการพูดบอกว่า อะไรนะ อ่าไปที่อาจารย์เป็ดอาจารย์เป็ดมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมิกกี้ แล้วทางนี้ก็รู้จักมิกกี้ดี
คือสมาชิกด้วยกัน
ก็รู้รู้เส้นทาง
รู้รู้กันทุกอย่าง
เอาไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
คือเขารับเขาไปรวบรวมกันไปเขาก็รู้ของเขาทุกอย่างแต่เรานี่ไม่รู้
คือเนี่ยต้องถามตัวสมาชิกทั้งหมดเลยค่ะเขารู้เรื่องดี
เพราะเราจะไปบอกห้ามอย่าไปส่งนะก็
อืม
ค่ะ
จะมาย้ำคอเราอีกว่าว่ามันได้เงินเยอะเนี่ย
คือไม่ใช่ว่าสิ่งที่มันเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ยค่ะอย่างถามอย่างพี่สำเนียงเนี่ยเขาทำเขารู้เส้นสายดีค่ะ
อืม
ทำไมสมาชิก